บ้านของพระพายค่ะ ถูกว่าไม่เหมาะกับการเป็นนางเอกค่ะ ลูกรักคนใหม่ช่องเจ็ดถูกว่าไม่เหมาะสมสำหรับพระพายรมิดา ล่าสุดเปิดตัวเขาเป็นอย่างไรมาติดตามกัน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ถูกจับตามองค่ะ สาวพระพายรมิดานางเอกลูกคลื่นใหม่ของช่องเจ็ดที่ได้เล่นละครประกบคู่กับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ในละครกรงน้ำผึ้งล่าสุดสัมภาษณ์ของสาวพระพายเองนางเอกดาวรุ่งที่เคยถูกโยงเป็นมือที่สามของเวีย หลังจากที่ทั้งคู่ร่วมงานกันทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วค่ะ และดีไม่พอนะคะ นางเอกคนนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ขึ้นเป็นนางเอกระดับแถวหน้า เจ้าตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกช่องเจ็ด พระพายยิ้มหวานและตอบคำถามนี้ คือเอาจริงๆ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้มาเป็นนางเอกนะ แต่พอมีโอกาสก็ได้มาเป็นพอมีโอกาสก็มาคิดว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะที่จะได้โอกาสดีๆแบบนี้ เราพยายามทำเต็มที่ บางทีหนูก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมาะหรือเปล่า มีกังวลบ้างเล็กน้อย แต่พอมีโอกาสร่วมงานหนูก็พยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ ละครจากวันนี้ ห้าหก ปีแล้วที่มีโอกาสเข้ามา ห้าถึงหก ปี แต่หนูรับละครปีละเรื่องเอง มีช่วงหนึ่งที่ไม่รับเลยค่ะ เพราะว่าไปเรียนให้มันจบเลยทำงานไม่ค่อยต่อเนื่อง พอได้กลับมาทำงานก็ต้องเร่งฝีมือตัวเอง พอหายไปก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีกระแส คนดูอาจจะลืมหน้าไป ก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ยังคงถูกพูดถึง โดยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องรูปร่างหน้าตา บางก็บอกว่าน้องเนี่ยไม่เหมาะแก่การเป็นนางเอกเลย ไม่เห็นสวยเลย ก็ต่างๆนานาแล้วค่ะ เจ้าตัวก็บอกตัวเองว่าเราก็ได้แค่แบบ ก็ไม่รู้จะทำยังไง เคารพในความคิดของเขาที่มองว่าเราไม่สวยไม่เหมาะ เพราะว่าหนูเองก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ ผลข้อหามือที่สามของเวียในช่วงหลังมายอมรับเลิกลากันกับเบลล่า ทำให้สาวพระพายเองเนี่ยตกเป็นข่าวทันทีเลยละค่ะ ก่อนจะถูกเปิดวาร์ปว่านักแสดงสาวมีคนรักอยู่แล้ว ชื่อว่าหนุนชนชนกชิดชอบ เป็นถึงลูกชายนักการเมืองก็คือเนวินชิดชอบนั่นเองละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ